สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Thousand Storm กับผมครับ Mr.K เกม One Piece Thousand Storm เนาะเป็นเกมนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นเกมเพื่อนบ้านหรือเกมพี่น้องกับเกมของ One Piece Treasure Cruise นะครับ เพราะนี่ครับก็เป็นเกมที่เป็นลิขสิทธิ์แท้ของทางลุงบันนะครับได้เป็นเกมของลุงบันนะ ซึ่งต่อนะครับวันนี้ณต่อนะครับ One Piece Thousand Storm ครับได้ฉลองครบรอบ 6 ปีนะครับวันนี้นะ 6 ปีแล้วครับ ซึ่งแจกค่อนข้างจะเยอะแล้วก็มีตัวใหม่ skill ใหม่มานะครับวันนี้ผมก็จะมา แนะนำเบื้องต้นเนาะกับเกมของครบรอบ 6 ปีนะครับมาดูกันว่ามีแจกอะไรกันบ้างแล้วก็ skill สวยหรือเปล่านะครับ ซึ่งเดี๋ยวเดือนหน้าเกม One Piece Treasure Cruise เราครบรอบ8 ปี ส่วนเกม One Piece Thousand Storm ตอนนี้นั้นครบรอบ 6 ปีนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะเหมาะสมให้กลับมาเล่นหรือผู้เล่นใหม่ควรจะมาลองเล่นดูนะครับเพราะมันแจก ค่อนข้างจะเยอะเนาะ ซึ่งขอบอกก่อนนะครับว่าถ้าหากลง YouTube แล้วภาพมันอาจจะไม่ได้ใหญ่นะครับเพราะเกมนี้มันเป็นแนวตั้ง แล้วก็มือถือผมมันยาวเนาะทำให้ภาพมันก็ต้องเป็นแค่ยาวๆแท่งหนึ่งนะครับก็ขออภัยนะครับภาพอาจจะไม่ได้กว้างนะ One Piece Thousand Storm ครับเป็นเกมแนวตั้งนะครับแล้วก็เปิดกาชาเพื่อหา skill นะครับ ส่วนตัวละครเนี่ยเราสามารถไปลงด่านหาได้หรือจะหาพวกอีเวนต์หรือจากร้านค้านะครับ ตัวเนี่ยสามารถแลกซื้อหรือลงหาได้ฟรี แต่ของที่ต้องเสียก็คือจะเป็น skill นะครับ หนึ่งตัวอาจจะมี skill เป็น 10-20 skill ก็ได้เนาะ ก็แล้วแต่นะครับว่ามันจะออกเป็นตัวละครใหม่หรือเก่าอย่างเช่นลูฟี่เนี่ยลูฟี่นะครับมีไม้ตายทั้งหมดนะ ประมาณเกือบ20ท่านะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนไปเล่นกันได้เนาะหนึ่งตัวมีท่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ ครบรอบ6 ปีเขาแจกอะไรกันบ้างเอ่ยไปดูกันหน่อยสิซึ่งค่อนข้างจะเยอะนะครับของ ที่เข้ามาในวันนี้ตั้ง45ชิ้นนะครับนี่คือเป็นของใหม่ที่เขาแจกมานะ ก็จะเป็นตั๋วนะครับเป็นตั๋วเปิดหา skill ของพวกกลุ่มหมวกฟางซึ่งตัวเนี้ย จะแจกทุกวันนะครับ10 วันนะครับซึ่งจะเป็นตั๋วของกลุ่มหมวกฟาง กลุ่มไคโดกลุ่มบิ๊กมัมกลุ่มแชงกลุ่มโรเจอร์พวกทหารเรืออะไรอย่างเงี้ยคือจะแจก คละกลุ่มกันไปนะครับ10 วันนะครับ มีพงมีเพชรมีลูฟี่ใหม่ครับซึ่งเป็นลูฟี่ตัวละครพิเศษของฉลอง6 ปีนะครับ อัพเกรดเนาะ โอ้เหรียญอัพเกรด แจกเยอะแฮะ พวกไอเทมอัพเกรดนะครับแจกค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็จะมี ตั๋ว6ปีมีเพชรโอ้โหเพชรแจก100เม็ดครับโอ้โหแจก100เม็ดครับ ว้าวแจกตั้ง100เม็ดแน่แล้วก็จะมีตั๋วลูฟี่แล้วเปิดหาท่าของลูฟี่นะครับแล้วก็จะมีเหรียญ ของเจ้าเปโป้ปีโป้โซโลแล้วก็คิดร่างพิเศษนะครับร่าง6ปีแล้วก็รอ6ปีเนาะ แล้วก็จะมี killer นะครับของก็จะมีประมาณนี้เนาะซึ่งค่อนข้างจะเรียกได้ว่า แจกเยอะมากๆนะครับ6ปีเนี่ยอย่างแรกนะครับผมจะไปโชว์ให้ดูนะครับคิดลูฟี่ลอนะครับตัวละครพิเศษฉลอง6ปีนั้นหน้าตาเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปให้ดูกันนะครับ ซึ่งคิดฟี่ลอเนี่ยมันเป็นตัวละครระดับพิเศษก็คือระดับของ EX นะครับ EX เนี่ยมันคือตัวละครพิเศษที่ค่อนข้างจะเก่งกว่าตัวละครธรรมดาแล้วก็ของอัปเกรดเนี่ยก็หายากกว่าธรรมดานะครับแต่ซึ่ง ครั้งนี้นั้นเขาแจกมานะ แจกทั้งตัวแจกทั้งของอัปเกรดนะครับค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับคือแค่คุณได้ตัวมาก็สามารถอัปเกรดได้เต็มเนาะ ลูฟี่พิเศษนะครับไปดูกัน หาก่อน ไหนว่าลูฟี่คิดรอ ตัวมันเยอะนะครับคือตัวพวกนี้บางตัวหาได้จากด่านบางตัวหาจากร้านค้าเนาะมันก็ แล้วแต่ตัวนะครับคือตัวเนี่ยมันฟรีของที่ต้องเสียเพชรก็คือจะเป็น skill เลยครับ หาตัวละครแป๊บหนึ่งนะครับมันอยู่ในฟ้าคิดฟี่รอตัวละครเยอะเลยคือโอเคมาครับเริ่มต้นจากลอนะครับลอพิเศษฉลอง6ปีนะครับลอ EX ครับ นี่ครับลอ EX ครับโอ้โห ออร่าครับออร่าสีฟ้าโคตรสวยนะครับอลังการงานสร้างมากครับ ซึ่งดาวของตัวละครนั้นสูงสุดของเกมนี้อยู่ที่10ดาวนะครับ ว้าวสวยงามครับก็เริ่มต้นมาแจกมาที่1ดาวนะครับก็ไปหาเก็บฟาร์มกันเองเนาะ ลอ EX ครับต่อไปก็คือจะเป็น คิดหรือลูฟี่ ลูฟี่ครับลูฟี่ครับ6ปีครับ EX ครับ ว้าวโอ้โหอลังการนะครับเป็นสีแดงเนาะ สวยงามครับผมชอบลูฟี่มากกว่าลอแฮะคือสีมันแดงอะผมชอบสีแดงไง <laughs> สวยงามครับลูฟี่ครับโอ้โห ออร่า กระจายเนาะเอาไปลงด่านจะแหลกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เกมนะถ้าหากครับมือถือคุณไม่ได้แรงพอนะครับอาจจะมีอาการ แหลกสักเล็กน้อยนะครับเพราะเวลาลงด่านเนี่ย skill มันก็อลังการแล้วแล้วบวกกับตัวละครที่เป็นตัวละครใหม่อลังการงานสร้างขนาดนี้ น่าจะพอจะมี lag นิดหนึ่งนะครับมา สุดท้ายครับก็คือจะเป็นคิด6ปี EX ครับ คิดสีคล้ายๆลูฟี่ฮะแต่ออกเป็นสีชมพูม่วงนะครับ คล้ายลูฟี่ฮะแต่ลูฟี่เนี่ยมันรู้สึกว่าจะอลังการกว่าคิดสักนิดหนึ่งนะครับมันเหมือนว่ามันมีไฟเนาะ3ตัวใหม่ก็มีประมาณนี้เนาะคิดฟี่หล่อครับ6ปี EX ครับ ก็เป็นตัวละคร6ปีที่ดูอลังการงานสร้างดีเนาะซึ่งตอนนี้ครับทางเกมครับ เขาได้เอาตัวละครครับตั้งแต่1ปี2ปี3ปี4ปี5ปีครับกลับมาให้เราฟาร์มฟรีๆด้วยนะครับ นอกจาก6ปีแล้ว1-5ปีก็กลับมาให้ฟาร์ม แบบฟรีๆเช่นเดียวกันนะครับ กดด่านก็คือตรงรูปของเรืออาซันนี่นะครับกดเข้าไป ก็ตอนนี้ครับก็จะมีอีเวนต์ครับในการเก็บตัวละครใหม่อย่างลูฟี่6ปี ซึ่งคิดกับลอนั้นก็คาดว่าจะมาพรุ่งนี้เนาะซึ่งวันนี้จะเป็นวันของลูฟี่ก่อนนะครับวันที่1เนาะ ด่านครับ นี่ครับด่านของ ลูฟี่ครับก็วันนี้ครับก็จะมีให้เก็บก็คือจะเป็นลูฟี่ครับสามารถเก็บได้สูงสุดก็คือจะ อัปเกรดลูฟี่ขึ้นเป็น9ดาวนะครับนี่เลยก็จะมีแจก ไอเทมครับในการอัปเกรดลูฟี่ขึ้นเป็น9ดาวนะครับ แล้วก็จะมีโซโลครับวันนี้จะเป็นวันของลูฟี่แล้วก็โซโลนะครับ โซโลก็จะมี9ดาวเช่นเดียวกันนะครับอย่ามองค่าพลังผมนะผมไม่ได้ใส่ของครับผมใส่โชว์เฉยนะครับ <laughs> ก็วันนี้ครับเป็นวันของลูฟี่แล้วก็โซโลเนาะพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันของพวกคิดหรือลอนะครับ แล้วก็จะมีด่านครับที่สามารถเก็บตัวละครที่เป็นตัวละครตั้งแต่1ปีถึง5ปีฟรีๆนะครับก็1ปีก็จะมีพวกลูฟี่ครับลูฟี่ร่างเก่า1ปีครับซึ่งค่อนข้างจะแจ่มนะครับเพราะ ผมเชื่อว่าน้อยคนแหละที่จะมี1ปีนะครับซึ่งเขากลับมาเนาะ ลูฟี่อาซาโบเอสนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นแชงนะครับแชง1ปีเนาะ แล้วต่อไปก็คือจะเป็น2ปีครับ2ปีก็จะเป็นพวกกลุ่มหมวกฟางล่างพิเศษนะครับก็จะเป็นพวกลูฟี่โซโลซันจิเนาะ2ปีนะครับ ก็น่าสะสมนะ ซึ่งการลงด่านพวกนี้ครับคุณจะได้ตัวละครพวกนี้มาแบบ9ดาวฟรีๆนะครับ ลงอย่างละ3ครั้ง ได้9ดาวฟรีๆเลยนะครับค่อนข้างจะคุ้มมากๆเลยนะครับ2ปี3ปี3ปีนะครับค่อนข้างดูอลังการมากขึ้นนะครับ3ปีก็จะมีลูฟี่มีเอสมีซาโบนะครับแล้วก็จะเป็นพวกอาคาอินุ คิสาลูนะครับตัวโปรดผม <laughs> แล้วก็จะเป็นคุซัน มีใครอีกบ้างเอ่ยก็จะเป็นหนวดขาวนะครับ3ปีแล้วก็ เป็นหนวดดำนะครับ3ปีนะครับ เอสลูฟี่ซาโบคุซันอาคาแล้วก็คิสรุแล้วก็หนวดดำหนวดขาวนะครับ3ปี ส่วน 4 ปีครับ 4 ปีเนี่ยมันคือตัวละครพิเศษของ EX นะครับซึ่งหน้าตาอลังการงานสร้างมากๆนะครับก็จะเป็น แชงครับแชง EX ครับอลังการงานสร้าง ไคโด EX ครับคู่อลังการแล้วก็จะเป็นอาร์โนดาม EX แล้วก็บิ๊กบัม EX นะครับ 4 ปีเนี่ยมันคือตัวละครที่ผมเรียกได้ว่า น่าสะสมที่สุดนะครับและก็น่าเอาไปลงเล่นมากๆครับเพราะมันเป็นตัวละครพิเศษของ EX นะครับมีออร่านะถูกอลังการนะครับ สุดท้ายก็คือจะเป็น 5 ปีนะครับ 5 ปีนะครับมันจะเป็นตัวละครของพวกกลุ่มหมวกฟางในชุดของเจอมานะครับหรือชุดของหมวกฟาง 56 นะครับเป็นชุดพิเศษเนาะ ก็จะมีตั้งแต่ลูฟี่ครับจนถึง โซคิงนะครับไม่มีแค่จินเบย์นะครับเพราะจินเบย์ตอนนี้นั้น ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มเนาะก็จะมีตั้งแต่ลูฟี่ถึงโซคิงนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะด่านอีเวนต์เบื้องต้นนะครับก็จะมีอีเวนต์มาเรื่อยๆนะครับวันนี้เป็นแค่วันแรกเนาะก็ยังมีแค่ด่านยังน้อยอยู่นะครับ พรุ่งนี้มะรืนนี้ด่านก็จะมากขึ้นและก็ตอนนี้ครับก็จะมีด่านของน้องอูติมานะครับถ้าหากคุณเป็นแฟนของน้องอูติเนี่ยก็สามารถลงมาเล่นเพื่อเก็บ skill ของน้องอูติหรือตัวละครของน้องอูติได้เช่นเดียวกันนะครับ อูติก็มีเนาะโอเคครับต่อไปครับก็คือจะเป็นกาชาครับ ดูหน่อยซิกาชา 6 ปีมีอะไรกันบ้างเอ่ย ก็วันนี้ครับก็บอกครับว่าวันนี้คือวันแรกของลูฟี่วันนี้ก็จะมีแค่กาชาของลูฟี่มานะครับ กาชาคือรูปที่เป็นรูปของหอยทากนะครับ พรุ่งนี้อาจจะเป็นคิดหรือรอแล้วมั้งแต่วันนี้คือวันของลูฟี่ครับ วันแรกครับของ 6 ปีนะครับกาชาก็จะมีประมาณนี้ครับ เป็นกาชาของลูฟี่แล้วก็โซโลนะครับซึ่งลูฟี่เนี่ยมันคือ skill ใหม่นะครับซึ่งเป็น skill ระดับพิเศษนะครับก็คือระดับของ WL นะครับนี่คือ skill พิเศษที่มาเป็นตัวละครตัวแรกของเกมนะครับ WL เนาะ เรามาดู skill กันเลยครับ skill แบบ WL นะครับ
望むところだ。
โอ้อลังการดีนะครับเป็น skill ที่ปล่อยไปด้านหน้าเนาะรู้สึกว่าจะเป็นฮาคิแบบใหม่ของลูฟี่นะครับดูสวยงามอลังการ มากๆครับนี่คือ skill ของแค่ลูฟี่เนาะ พรุ่งนี้มะรืนนี้คิดกับลอก็จะมานะครับกับวันนี้เป็นแค่วันของลูฟี่เนาะ ซึ่ง skill ของลูฟี่เนี่ยอยากจะบอกว่าผมมีครบหมดนะครับเหลือแต่ skill ใหม่เนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะเปิดกาชากันนะครับแต่ skill เก่าเนี่ย เก่าๆพวกนี้ผมมีครบทุกอันนะครับก็เป็นตัวละครที่ตรงๆก็คือ ไม่ได้เปิดเพื่อหาให้มันครบอะแต่มันมาครบเองเนาะ <laughs> ได้จนครบนะครับ แล้วก็ตั๋วฟรีเนาะวันนะครับก็จะมีตั๋วฟรีของสกิลลูฟี่แล้วก็ กลุ่มหมวกฟางนะครับ ตั๋ววันนี้คือตั๋วกลุ่มหมวกฟางพรุ่งนี้รู้สึกว่าจะเป็นตั๋วของกลุ่มของไคโดนะครับก็จะมานะ ก็จะมี skill ของลูฟี่เนาะ ขอดู rate หน่อยสิ rate นี่ครับก็จะมี skill ของลูฟี่นามิซันจิอาโซคิงนะครับ ของ กาชัยเนาะอ้อโซโลไม่มีฮะมีแค่ลูฟี่นามิซันจิโรบินโซคิงนะครับ มาเปิดกาชาครับกาชาตัวฟรีครับตัวฟรีของกลุ่มหมวกฟางนะครับ มาของฟรีจัดมา skill ไม้ตายระดับ UL คือสูงสุดในกาชานี่นะครับ ลูฟี่เสื้อแดงครับมีสิทธิ์ออกครับ ไม้ตายมา ทองมา ทอง สามครับผมมีแล้วไม่ตายไม่ตายโอเคครับไม่ตายครับ5ดาวครับถ้ามีอย่างนี้คือ5ดาวออกแน่นอนครับไม้ตายของใครเอ่ยมา น่าจะโซคิงมั้งเพราะลูฟี่ผมมีแล้วนะ นามิจังครับนามิจัง skill อะไรเอ่ย ว้าวโอ้คุ้มนะครับเป็นนามิจังครับไม้ตายใหม่นะครับโอเคอันนี้ผมยังไม่มีครับคุ้มมากๆครับ UL ครับซึ่งรอบนี้ครับได้ไม้ตายนามิของ2ใบนะครับอันนี้คือไม้ตายนามิที่เป็น UL ของสายลม แล้วก็อันใหม่อันล่างครับเป็น UL ของสาย ลมและก็น้ำนะครับซึ่งรอบนี้นั้น นามิออก2ใบเลยค่อนข้างจะคุ้มมากๆนะครับ ต่อไปครับก็คือตัวฟรีของลูฟี่นะครับ ตัวใบนี้นั้นมีสิทธิ์ออกเป็น Double UL ด้วยนะครับ อันเนี้ย น่าลุ้นแบบโคตรๆครับถ้าหากได้ Double UL มาตอนนี้นั้น กาชาก็ไม่ต้องเปิดแล้ว <laughs> มา Double UL ครับแล้วก็จะไม้ตายของโซโลไม้ตายของซันจินามิอุซบ ชอปเปอร์โรบินแฟรงกี้โซคิงจินเบแล้วก็เจ้าเอ็กโฮคินด้วยนะครับ แต่ยังไงครับเราก็ต้องหวังหา skill นะครับซึ่งเป็น Double UL ของลูฟี่ใหม่นะครับ มา Double UL มาเลยลูฟี่ ชัดมา ลูฟี่เสื้อฟ้าแต่ลูกแก้วเป็นสีฟ้าด้วย ก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ มาเลย W L จ้องมาไม่ตายมา สีดาว <laughs> มาแล้วครับ WL แต่เป็น WL แบบ3ดาวก็ถือว่าไม่เอานะครับต้องเป็น WL แบบ5ดาวเท่านั้นนะครับ ไม้ตายของเกมนี้นั้นต้องเป็นสีทอง5ดาว skill ของการตีธรรมดานั้นต้องเป็น4ดาวสีเงินนะครับมันแยกจากกันนะส่วน3ดาวลงไปนั้นคือการ์ดที่เอาไว้เสริมพลังให้กับ4หรือ5ดาวนะครับมันเล่นไม่ค่อยได้หรอก ของจริงก็คือเป็น4ดาวของตีธรรมดาไม้ตายก็คือ5ดาวสีทองนะครับ แต่สีของ skill สวยแฮะสีแดงเนี่ยมาไม้ตายทอง4ดาวตีธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมดา ตีธรรมดาโอเคครับอู้ ถ้าตีธรรมดาครับของลูฟี่ครับมาแล้วครับอันนี้คุ้มเลยครับไม่ตายไม่ตายไม่ตายทองทองแตก แหม่4ดาว3ดาวปะเนี่ย3ดาว เหลือไม่ตายครับถ้าตีธรรมดาก็มาครับเหลือ skill ไม่ตายครับทองมาไม่ตาย โอเคจบไปครับไวเหลือเกินครับ <laughs> ซึ่งรอบนะครับได้ไม่ตายของโซโล่ซึ่งเป็น skill ไม่ตาย ก็ค่อนข้างจะใหม่อยู่นะแต่ผมมีครบเลยครับ โซโลก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมมีไม่ตายเก่าๆครบนะครับ ลูฟี่โซโลเนี่ยไม่ตายผมมีครบนะ เหลือแต่ skill ไม่ตายใหม่ของลูฟี่ครับโอเคตัวฟรีไม่มีออกครับ เราไปลุ้นจากกาชาครับเสียเพชรแล้วก็กาชาฟรีเนาะ วันนี้มีกาชาฟรีของลูฟี่ให้เปิดแค่1รอบนะครับ มา ไม่ตาย U R W L ลูฟี่ชง มาเลยมา W L ทองมาทอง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 5ดาวมา เสื้อสีฟ้าอีกแล้วอ่ะเสื้อสีฟ้ามันไม่น่าได้ลุ้นเลยอ่ะ มาอย่าเพิ่งหมดหวังครับมา W L มา ทองไม่ตาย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 ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งโคตรไวเลยโอ้ย โคตรไวเลยครับ เกลือแบบโคตรไวเลยครับ <laughs> กาชาฟรี เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดเลยครับ โอเคไม่เป็นไรครับเรามาเสียเพชรกันครับ ของฟรีไม่ได้ไม่เป็นไรเสียเพชรก็ได้ฟะ <laughs> มาครับ อยากได้มา50เพชรครับจัดไป มา ทองมาทองมาไม่ตายมาทองทองทองนะ มาไม่ตายไม่ตาย โอเคเสื้อแดงครับเสื้อลูฟี่สีแดงครับมีสิทธิ์ลุ้นมากๆครับมาเลยมา มา ทอง5ดาวไม่ตาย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 4ดาว อันนี้คือไม่ตาย4ดาวครับก็ยังไม่ใช่ครับเราต้องการหาไม่ตาย5ดาวนะครับ ไม่ตาย5ดาว5ดาวไม่ตาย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 ไม่ โอ้โหอย่างรัวครับ <laughs> ได้ไม่ตายโซคิงนะครับ1อันครับซึ่งผมก็มีแล้วเช่นเดิมนะครับ อย่างรัวเลยฮะ <laughs> ครั้งที่2นะครับไม่ตายลูฟี่ครับไม่ตายลูฟี่นะ ลูฟี่ WL หรือต้องเรียกว่า UUL วะ Double แล้วกันนะมันดูฟังมันดูน่าฟังมากกว่า WL นะ ดูดีกว่าเป็น UUL มันดูเรียกยากไงก็ไม่รู้ WUL มาเลย ไม่ตายไม่ตายไม่ตายทอง5ดาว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  เสื้อฟ้าลูกแก้วฟ้าขอเป็นหมัดรุ้งได้ไหม รุ้งมารุ้ง ไม่รุ้งฮะ นะ double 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 ไปตายไปดึงไปดึง โอ้โหโคตรไวเลยโอ้โหแม่งซ้ำจับจับ <laughs> ซ้ำจับจับเลยเว้ย เหลืออีกแค่ครั้งเดียวครับครั้งสุดท้ายนะครับไวเหลือเกินครับเปิดมา2ครั้งและครั้งที่3ครั้งสุดท้ายนะครับ นะ <laughs> รู้สึกเครียดแล้วตอนแรกสนุกตอนนี้เครียดแล้วมา ท่านี้ก็มีแล้วท่านี้ก็มีแล้วเหลือท่าเนี่ยท่าใหม่ล่าสุดนะครับใหม่ล่าสุด มา รุ้งมา รุ้งมา ไม่ทองขอรุ้งเลยมารุ้ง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 มามา เสื้อฟ้าอีกแล้ว เสื้อฟ้าอีกแล้ว มาเลยมาไม่ตาย5ดาว โอ้ยเวเด้ยโอ้ย ไวเหลือเกินครับ เกลือเหลือเกิน โอเคครับสุดท้ายนะครับก็ผมก็ยังไม่ได้ไม่ตายอีกแล้วครับไม่ตายไม่ออกครับออกแต่การโจมตีธรรมดาเนาะ สงสัยต้องกลับไปเล่นไม่ตายเดิมแหละ <laughs> ไม่ตายใหม่ไม่ได้นะครับโอเค6ปีของเกม One Piece Thousand Storm ครับก็มีประมาณนี้เนาะซึ่งแจกค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ตัว6ดาวเนี่ยค่อนข้างจะดู น่าเล่นมากๆนะครับยังไงก็ลองมาเล่นกันดูเนาะ ลิงก์โหลดกันอยู่ใต้คลิปนะครับยังไงก็ลองมาโหลดกันเล่นดูนะกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับถึงไหมสวัสดีครับ